สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นอยากเล่าก็คือว่าหลังจากที่เกดทาน IG berry มา 1 อาทิตย์กว่าๆเนี่ยสามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง 2 กิโล ลดรอบเอวไปได้ถึง 2 นิ้ว บางคนก็อาจจะบอกว่าก็ไม่เห็นอ้วนนี่นาใช่ค่ะ ถ้าเกิดดูน้ำหนักกับส่วนสูงแล้วเนี่ยดัชนีมวลกายก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันมีปัญหากับเกดมากๆเลย แล้วก็มันไม่เคยหายไปเลยนั่นก็คือพุงค่ะ แม่เจ้า 31 นิ้ว แต่หลังจากที่ได้ทาน IG berry ไปอย่างมีวินัยตามที่บอกไปนะคะ สามารถลดรอบเอวได้ถึง 2 นิ้วเลยนะคะ คราวนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้อ้วนนะ จะมาบอกฉันทำไม คืออยากให้ทุกคนสังเกตพุงตัวเองนะคะ ว่าเรามีพุงแบบที่ในรูปนี้หรือเปล่าคะ 5 แบบนี้พุงเราเป็นแบบไหน ถ้าเรามีพุงใน 5 แบบนี้แสดงว่าเรามีไขมันช่องท้องนะคะ และไขมันที่อันตรายที่สุดในร่างกายเรานั่นคือไขมันช่องท้องนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันสามารถละลายเข้าสู่กระแสเลือดได้ ละลายเข้าสู่ตับได้ที่เป็นสาเหตุของไขมันพอกตับ และก็เป็นสาเหตุของตับแข็ง แล้วก็มะเร็งตับในที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถละลายเข้าสู่หลอดเลือดได้ด้วย ก็ไปทำให้หลอดเลือด ไขมันในหลอดเลือดเกิดการอุดตัน เกิดเส้นเลือดแตกตีบตัน สาเหตุอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจขาดเลือดหัวใจวายอะไรพวกนี้นะคะนี่จะเห็นว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ แต่ว่า IG berry นอกจากจะช่วยเรื่องลดพุงลดน้ำหนักแล้วนะคะ หน้าที่หลักของ IG berry ก็คือว่าช่วยในเรื่องการ ลดน้ำตาล ลดไขมันค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าฉันตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีค่าน้ำตาลฉันปกติ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะ เวลาเราจะไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย คนที่รู้ตัวว่าต้องไปตรวจใช่ไหมคะ เราก็จะเตรียมตัวล่วงหน้า เราก็จะลดกินของมันของหวานของทอดประเภทแป้งอะไรพวกนี้ไป แล้วค่าน้ำตาลส่วนใหญ่ก็จะออกมาปกติใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยคือเราสามารถหลอกหมอได้ แต่สิ่งที่เราหลอกหมอไม่ได้นั่นก็คือการตรวจค่าน้ำตาลสะสมค่ะ หรือเรียกว่า HbA1c นะคะ มันจะประมวลค่าพฤติกรรมที่ผ่านมาของเราภายใน 3 เดือนเลยค่ะเนี่ยเราไม่สามารถหลอกหมอได้นะคะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเรามีความเสี่ยงเบาหวานไหม ตรวจค่า HbA1c ชัวร์ที่สุดค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปตรวจ HbA1c เรามีภาวะเสี่ยงไหม เราจะรู้ได้ไง สังเกตที่พฤติกรรมเป็นหลักเลยค่ะว่าเราทานเยอะไหม วันหนึ่งเราทานหลายรอบไหม เราทานข้าวหลายจานไหม เราทานแป้ง เราทานหวาน ทานน้ำตาล ไขมันพวกของทอดของมันอะไรอย่างนี้เยอะไหมใช่ไหมคะ หรือเราเป็นคนที่ชอบแบบทานกาแฟไหม กาแฟเย็นชาเย็น ชาเขียว ชานม ชาไข่มุก โกโก้ ช็อกโกแลต อันเนี้ยเกดชอบมากเลยโกโก้กับช็อกโกแลตนะคะ ก็หรือว่าแบบน้ำปั่นน้ำอัดลม ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ แม้แต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ มีแป้งมีน้ำตาลมีไขมันเยอะมากๆ อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ คือมันมีความเสี่ยงที่ทำให้เราเป็นเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูงได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่สามารถเลิกทานของพวกนี้ได้ เพราะคือ บางคนเนาะก็ของอร่อยอ่ะมันต้องทานมันต้องกิน มันเว้นมันหยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วยนะคะ นี่เลย IG berry ตัดหวานตัดมันลดพุงค่ะ